สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาพบกับลุงพลคนเวียงจันทร์อีกแล้วครับ วันนี้พามาดูนะครับ วัดที่ริมฝั่งโขงที่สปปลาวนะครับ นี่ก็คือเป็นวัดศพศรีวิไลยารามนะครับ อยู่ที่เมืองศรีสัตนาค นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ เป็นเขตริมฝั่งโขงนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งไทยครับ อยู่ริมโขงนะครับ อยู่ริมโขง ที่ที่เขาทำเส้นทางใหม่นะครับ ริมฝั่งโขงระหว่างเขตหลักสี่นะครับ เขตเมืองศรีสัตนาคฝั่งนั้นก็คือเป็นเป็นฝั่งหนองคายนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นอำเภออะไร เป็นศรีเชียงใหม่ว่าหรือว่าอำเภอเมือง ไม่แน่ใจนะครับ ฝั่งนั้นคือฝั่งไทย ฝั่งที่ผมอยู่นี่คือเป็นเป็นฝั่งลาวนะครับ ฝั่งลาวนครหลวงเวียงจันทร์ อันนี้นะครับ เพิ่นก็มีคำขวัญนะครับ บุญนำพาเฮามาพอกัน เป็นบุญนำพาเฮามาพบคนกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ตู้สะสมบุญนะครับ เรามากับทีมงานกู้ภัยวันนี้เราจะมาลอยอังคารนะครับ มาโปรยกระดูกของผู้ที่ทางทีมงานหน่วยกู้ภัยของพวกเรานะครับ ที่ได้ให้การช่วยเหลือนะครับ ศพที่เป็นแบบทุกข์ยากขาดเขินศพอนาถาที่ไม่มีญาตินะครับ มาลอยนะครับจำนวนหลายเท่ากระดูกอยู่ครับเนี่ยเขาก็จะมีระเบียบไว้นะครับ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ และฮีตของประเพณีให้ทุกคนที่มาลอยอัฐิให้พัวพันนะครับ แล้วก็ได้โทรไปให้เขาเอาเรือมานะครับ มันจะมีภาคส่วนที่รับผิดชอบเฉพาะนะครับ โอเคนะครับ ในเส้นทางเข้ามาวัดนะครับ ตัวนั้นก็เป็นวิดออกไปจากจากซอยนี้ก็เป็นเส้นทางมิตรภาพไทยลาวนะครับ เส้นทางมิตรภาพไทยลาวจะยาวเลยไปหาขัวมิตรภาพเวียงจันทน์หนองคายนะครับ วัดศพนี่ก็เป็นวัดที่อยู่ริมฝั่งโขงนะครับ มีประวัติยาวนานมาแล้วก็อยู่มาเยอะมาก แต่เป็นวัดที่มีเนื้อที่ไม่ไม่ค่อยใหญ่นะครับ อยู่ร่วมกับชุมชน อยู่ร่วมกับชุมชนเป็นพื้นที่ที่ไม่ใหญ่ อ๋อ นี่ก็คือตู้ปันอ่านนะครับ เป็นภาษาลาวตู้ปันอ่าน คือบ้านแห่งการเรียนรู้ อ่านประวัติศาสตร์ รู้เป็น เอ่อ รู้ความเป็นมาของชาตินะครับ แล้วก็มี เอ่อ อะไร อ่านเรื่องสั้นกวีนิยาย รู้ความคิดรู้จิตใจคน อ่านหนังสือแรงบันดาลใจ รู้เป้าหมายในการพัฒนา อันนี้คือตู้ปันอ่านนะครับ ก็คือใครมีหนังสือหรือว่าสมุดเก่านะครับ หนังสือเก่าก็เอามามาทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วใครไม่มีหนังสือก็จะมาเอาที่นี่ไปอ่านนะครับ แต่ดูแล้วน่าน่าจะไม่ได้รับความสนใจมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดูในตู้ก็สกปรกหมดแล้วนะครับ พวกฝุ่นเพราะอะไรแล้วก็ตู้แก้วนี้ก็แตกนะครับ สาธุครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ โมทนาบุญอวยพรหรือยังไงขอพรนะครับ พระนาคปกนะครับ อยู่ภายในวัดเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แบบริมโค้งริมตลิ่งเลยครับ ตอนนั้นวัดจะอยู่ในริมตลิ่ง แต่อันนี้เขาทำ <coughs> กันเจือนกันพังเข้ามาแล้ว แล้วมีเส้นทางที่จะเอาไว้ออกกำลังกายออกกำลังกายยามเย็นนะครับ เป็นสวนสาธารณะเขาเขาก็เลยมีเนื้อที่กว้างขวางเพิ่มไปอีกทีนะครับนะครับ สาธุครับ ขอให้เป็นบุญเป็นวาสนานะครับ ขอให้เป็นวาสนาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี มีแต่โชคลาภเงินคำไหลมาเทมาไม่ขาดสายทุกคนทุกท่านด้วยเทอญสาธุ